กวีไม่ใช่ขโมยนะคะคุณครู
เด็กๆ คะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่มีขโมยในโรงเรียนของเราหรอกค่ะ ไม่มีขโมยในโรงเรียนของเราหรอกค่ะ ทางโรงเรียนมีมาตรการ ถ้าใครวางของทิ้งไว้ในที่ต่างๆนานเกิน10 นาทีของเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกคาถาของครูที่ร่ายมนต์ไว้ส่งไปยังที่ห้องเก็บของกลางค่ะ
อ๋อ ห้องเก็บของกลาง ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ
ครูมารสีเป็นคนดูแลมาตรการนี้ร่วมกับครู
ครูเองก็ยังโดนเลย ปากกาขนนกวิเศษของครูที่วางอยู่บนโต๊ะถูกย้ายไปอยู่ห้องเก็บของ ครูแค่หันไปตอบคำถามนักเรียนแป๊บเดียว
ที่ทำเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะให้ทุกคน แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ให้รู้จักความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ไม่วางของไว้เกะกะโดยเฉพาะโรงเรียนเวทมนต์ที่มีของวิเศษมากมาย หากวางของไว้ไม่เป็นที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายและสูญหายได้ง่ายๆ
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ขโมย
จำไว้นะเด็กๆ การเป็นแม่มดที่ดีไม่ใช่เก่งแค่คาถาอย่างเดียว แต่รวมไปถึงการเป็นคนที่มีระเบียบวินัยด้วยค่ะ
ทุกสิ่งในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าหากจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ เวลาจะหยิบจับใช้สอยอะไรก็จะหาได้ง่าย หายไปเราก็จะทราบทันที ชีวิตเราก็จะมีระเบียบเรียบร้อยราบรื่น แล้วก็จะไม่ต้องกังวลว่าจะหาอะไรไม่เจอและของจะสูญหายไม่ เข้าใจไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ครับ เราขอโทษนะ ไม่เป็นไร
เสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะรวมถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Bangkok International Star Talent 2025 ค่ะเวทีที่รวมเหล่าดาวดวงใหม่จากทั่วประเทศที่จะได้มาส่องประกายความสามารถอันโดดเด่นและแสดงศักยภาพให้ทุกท่านได้เห็นกันในวันนี้นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเพชรกล้าครับ
แล้วน้องอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ10 ปีแล้วครับ
แล้วน้องเพชรก้าวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาแข่งเพลงครับ
แล้วน้องมาในบทเพลงอะไรเหรอครับ
เลมีดาวครับ
ว้าวแล้วน้องแบบมีแบบศิลปินที่ชื่นชอบหรือแรงบันดาลใจที่ร้องเพลงไหมครับ
มีครับ เป็นพี่ทอมรูม39ครับ
โอ้โอเคครับน้องอยากขอกำลังใจจากกล้องไหมครับ
ขอครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคครับแล้ววันนี้มีใครมาเชียร์น้องบ้างครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้มีคุณพ่อคุณแม่ครับ
แล้วแบบนี้น้องมีความเครียดหรือกดดันตรงไหนไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
อุ้ยน้องเก่งมากเลยงั้นเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
หนูชื่อว่ามิก้าดาราภาพัสสุวรรณิมิกุลค่ะ
แล้วน้องอายุเท่าไหร่เหรอครับ
หนู9 ขวบค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรที่นี่ครับ
หนูมาประกวดร้องเพลงให้โชว์ทุกคนว่าหนูร้องได้ค่ะ
เอาแล้ววันนี้น้องมาร้องเพลงในเพลงอะไรเหรอครับ
หนูร้องเพลง A Piece of Sky
โอ้แล้วแบบนี้น้องต้องมีแรงบันดาลใจหรือว่าแบบศิลปินที่ชื่นชอบไหมครับ
มี Ariana Grande กับลิซ่าค่ะ
โอ้โอเคครับแล้วน้องฝึกฝนการร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ประมาณ7 ขวบหรือ6 ขวบค่ะ
แล้วน้องอยากขอกำลังใจอะไรจากทางบ้านหน่อยไหมครับ
อยากให้ทุกคนโหวตให้หนูค่ะ
โอเคครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจพร้อมไปด้วยกัน
สวัสดีครับชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อเด็กหญิงชัญนุชสมัยกุลชื่อเล่นยาดาค่ะ
อายุเท่าไหร่เหรอครับ
12 ค่ะ
แล้วนี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
Times are hard for dreamers
โอ้ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เพราะว่าหนูชอบเพลงนี้ค่ะ
อ๋อโอเคและนักร้องโปรดของเธอคือใคร
ลิซ่าค่ะ
ลิซ่า พี่ก็ชอบพี่ก็ชอบกดดันไหม
ไม่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่
โอ้โห เก่งเราขอคำ support จากแฟนคลับกันไหม
ฝากเชียร์หนูค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจพร้อมไปด้วยกัน ดวงดาวที่เราฝันจะไป
สวัสดีครับวันนี้น้องชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเฮเธอร์ค่ะ ชื่อจริงชื่อเฮเธอร์คาริสาพัฒน์เล็กค่ะ
แล้วน้องอายุเท่าไหร่เหรอครับ
อายุ9ค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
หนูมาร้องเพลงค่ะ
ในเพลงบทเพลงอะไรเหรอครับ
มันจะเป็นบทเพลง Golden Hour ค่ะ
ว้าวแปลว่าน้องอาจจะมีศิลปินที่ชื่นชอบหรือแรงบันดาลใจไหมครับ
มีค่ะ
บอกหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะเป็นวง Linkin Park ค่ะ
โอ้แล้วแบบนี้น้องมีความเครียดหรือกดดันตรงไหนไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วน้องคาดหวังว่าจะได้ตำแหน่งหรือที่เท่าไหร่เหรอครับ
หนูคาดหวังว่าจะได้ที่หนึ่ง แต่วันนี้ได้ที่ไหนก็เอาค่ะ
ว้าวงั้นอยากฝากขอกำลังใจจากทางบ้านหน่อยไหมครับ
ได้ค่ะ
บอกได้เลยครับ
ขอกำลังใจให้น้องเฮเธอร์ด้วยนะคะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อทิตาค่ะ
แล้ววันนี้น้องทิตามาทำอะไรเหรอครับ
มาแข่งร้องเพลงค่ะ
มาในบทเพลงอะไรเหรอครับ
มากับเพลง Quiet ค่ะ
แล้วน้องมีศิลปินที่ชื่นชอบหรือแรงบันดาลใจที่ร้องเพลงไหมครับ
มีค่ะ ชื่อซานะจาก Twice ค่ะ
ว้าวโอเคครับขอถามได้ไหมครับว่าตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 12 ค่ะ
แล้วน้องฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ 9 ขวบค่ะ
โอ้โอเคครับงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ เบอร์ 39 ค่ะ บ๊ายบาย
To go พร้อมใจพร้อมไปด้วยกัน
ชื่อโพนี่ค่ะ
โอเคอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 11 ค่ะ
11แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรเหรอครับ
วันนี้มาร้องเพลงวาดไว้ค่ะ
ร้องไปทุกแนว ลีลาพราว
ทุกทัศน์ที่ดาว